Catch fire, catch, catch fire. Wake up, sleeping lion. Use your mind.
กราบดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง TonKla Official นะครับผมอยู่กับ Master thai league EP ที่ 3 แล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปสำหรับ EP นี้นะครับผม เรามาดูตารางคะแนนก่อนเลย เราแข่งไป 4 นัดนะครับผม ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 0 ยังไม่แพ้ใครแล้วเสียไปแค่ลูกเดียวเท่านั้นเอง อยู่อันดับที่ 3 ครับเกมเพิ่งเริ่มนะครับผม เพิ่งเริ่มฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ มีคนยื่นซื้อบอกแล้วผมไม่ขายครับ ผมจะไม่ขายใครก่อนนะ ใช่ผม ไม่อยากขายใครก่อน นะครับผมก็ โอเคใครเนี่ย โอเคต่อไปโอเค เกมแรกของวันนี้นะครับผมเราเปิดบ้านเจอกับใครนะ เราเปิดบ้านเจอกับตราดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู11ตัวจริงกันเลยครับผม11ตัวจริงโอ้มีคนไม่ฟิต2คนคือบาฮ่างั้นเราเอาอันนี้แล้วกันอันเนี้ยแอดดิเซลแล้วก็ในประตูคนหนึ่งใช่ไหม ในตัวไม่ฟิตก็เอานี่ไปเลยดาวรุ่ง โอเคตามนี้ครับผมไปเราเริ่มเกมได้กันเลยครับ โอเคมาแล้วสนาม เราเปิดบ้านนะวิลเลจโรดมันไม่ใช่สนามไทยมันเหมือนสนาม ยุโรปอะ เราชุดสีม่วงนะครับผมโอเคเราเริ่มเกมกันเลย เริ่มเกมครับผมเคลียร์มาแล้ว เราจะขึ้นจากซ้ายจากเราจะซ้ายไปขวาครับโอเคอึ๊บมาถึงเราก็พลาดเลยว่ะเดี๋ยวโอเคไปครับ ตรงกลางโล่งอู้โล่งเลยครับไปครับมาถึงก็จะยิงเลยครับผม ซ้ายโล่งโอเคชิงไป 1-2ไม่ได้ แต่ว่าฉลับ เราเก็บบอลข้างหลังเราเก็บได้ครับผม โอเคค่อยๆครับเราไปทางซ้ายครับผม อีกซ้าย ให้ตรงกลางครับโอเคโล่งเลยโอ้โหไม่ได้ท่านผู้ชม เข้ากลางโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรานี่ตรงนี้ โอ้โหไม่ได้เลย เนี่ยครับเราทะลุมาปีขวาแล้วเปิดมาตรงกลางมองไม่ได้ครับโดนสกัดออกมาแล้วก็มาอีกรอบนึง ได้อีกรอบไหม โอ้ไม่มีเพื่อนเลย โอเคเรามาตรงกลางครับตรงกลางครับตรงกลางกูแล้วส่องสักนิดโอ้โหไม่ตรงกรอบ มาสวยแล้วมาสวยแล้วดูครับ ตรงกลางโล่งครับผมกลาง หน้ากรอบเขตโทษ โล่งเลยครับส่องไป ยิงด้วยขวา ไม่ฉลับด้วยไม่ตรงกรอบด้วยโอ้โหแต่จากปากประตูครับผมโอ้โหเราครองบอลได้เยอะกว่า เปิดโยนมาครับเราจะเก็บได้หรือเปล่าโอเค เฮ้ยเขามองมาไม่ได้ โอเคเราสกัดหลังเอ้ยตรงกลางเราสกัดได้โยนไว้ครับ ปีกขวา เยี่ยมครับ โอ้โหไม่ได้ จะชิ่ง 1-2 ไม่ได้นะฮะไปครับปึ๊บตอนนี้ตรงกลางเราสู้ได้โอ้โห เฮ้ยเราได้ว่ะเราได้เขาทำฟาวล์ก่อนฟาวล์เราได้นะ โอเคเราขอเล่นสั้นเอ้ยโอ้โหไม่เกือบคิดว่าจะขนมันลงเลยเฮ้ย โอ้โหไม่ได้เขาเก็บได้ตรงกลางสนาม โอ้เรา เขามาหน้ากรอบเขตโทษแล้ว ไม่ได้เขาออกซ้ายโอ้โหเขาเปิดมาเฮ้ยโอ้โหโดนเลยอะ โอ้โหกองหลัง ทำอะไรครับเนี่ยโอ้โห ดูครับ โอ้เขาตรงกลางเราโล่งมากแล้วเขาส่งไปปีกซ้ายแล้วโอ้โหตรงนั้นโอ้โหกองหลัง โอ้โห 1-0โดนเฉยเลยว่ะท่านผู้ชม 1-0แล้วครับตอนนี้โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห โอเคเราค่อยๆแล้วกัน นี่ไง ส่งอะไรครับเนี่ยพี่ ไม่ส่งตรงก็ไม่ใช่ส่งทะลุแบบนั้นสิพี่ โอ้โหโล่งเลย ค่อยๆนะปีกซ้ายโอ้ยแบ็กซ้ายไม่ใช่ปีกซ้ายเขามาอีกแล้วอ่ะเขามาอีกแล้วอ่ะโอ้โหเขามาอีกแล้วอ่ะ โอเคเราสกัดโอ้โหเดี๋ยวพี่ เกือบโดนลูกสองโอ้โหกองหลังสกัดไม่ดีไม่ใช่เป็นที่นักเตะเป็นที่ผมนะฮะแค่เกมแรกเท่านั้นโอ้โหโดนนำแล้ว โอ้โหเกมนี้ เราบุกทั้งเกมนะครึ่งแรกอะครึ่งหลังโอ้โหมีโอกาสนิดเดียวโดนเลย โอเคได้บอลมาไปครับ โยนไปข้างหน้าก่อน โอ้โหโยนไม่ถึงด้วย นี่ เอ้ยโอ้โหเดี๋ยว ได้ไหมโอเคได้ไปครับปีกซ้ายไปแล้วตรงกลางไปครับ ตอนนี้เวลา 6:70 เลย20 นาที โอเค ค่อยๆนะค่อยๆโอเคโอ้โหกูบอกว่าค่อยๆเรียบร้อย ไปครับ ดักไว้โอเคไม่ฟาวครับโดนบอลครับพี่ชาย โดนบอลครับพี่ชายนี่ ตรงกลาง เยี่ยม อุ๊บโอ้โหเสียแบบนั้น เรียบร้อยแน่โอ้โหเหลืองใช่ไหม ใช่เหลืองซะด้วยวูดแลนด์นะฮะ โอ้โหจบครับผมน่าจะจบ โอ้โหจบเกมนะฮะแพ้ไป0-1โอ้โหลูกนั้นชนเสาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปต่อเกม2กันเลยครับ โอเคครับผมเกมที่2นะฮะเราจะไปเยือนสุโขทัยครับผมเดี๋ยวเรามาดู11ตัวจริงกันเลยโอ้ปีกขวาเราไม่ฟิตว่ะ เราต้องเอาปีกขวานี่โอเค 11ตัวจริงตามนี้ครับผมไปเราเริ่มเกมที่2กันเลยครับ โอเคเกมที่2นะครับผม เราไปเยือนสุโขทัยที่สนามสปอร์ตพาร์ค ผมเราใส่เสื้อสี ส้มนะฮะโอเคเกมเริ่มครับผมไป ครับเกมเริ่มวันนี้เราต้องชนะโอ้เกมที่แล้วเราแพ้มา โอ้โหคาบ้านซะด้วยสุดยอดจริงๆโอเค ไปตรงกลางมาครับ ขวาลงโอ้โห ไม่ทำช่องเลยพี่ โอเคแบ็กซ้ายมา เอาโยนมาเราเปิดโอเคเราเก็บ ไว้ได้ครับไปครับ เราขึ้นหน้าเลยครับผมโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยว จะโดนใช่ไหมเนี่ยอย่านะ อย่านะอย่านะเยี่ยมไปครับเราโดนเขาเตะสกัดมา โอเค ไปแล้ว โล่งครับผม ปีกขวาโล่งโอ้โหโล่งจัดเลยฮะเราจังหวะครับเปิดมาครับมงไม่ได้โอ้โหไม่ได้อีก ฟาวไหม โอ้โหโอ้โหเราฟาวอ่ะ โอ้โหเราฟาวโอ้โหเมื่อกี้โยนมาไม่โดนโดนสกัดไว้ได้ แล้วเราไปทำฟาวเขาอีก ไม่เป็นไร เกมเพิ่งเริ่ม เกมเพิ่งเริ่มเท่านั้น โอ้เขา มาแบบนี้อีกแล้ว โอ้ยเตะมุมของเราครับผม ตรงกลางเลยครับ มองมาไม่ได้โอ้โห เราเก็บตกแถว2ได้ครับผมปึ๊บโอเค โอ้ไม่ได้อีกเขาแบบอยู่ในกรอบเต็มเลย โอเคปึ๊บ ไม่ได้ไม่ได้มันเปิดไม่ได้โอ้เดี๋ยว ไปให้หลังเลยไม่ใช่ให้ตรงนี้สิโอเค โอ้โหเราโดนเราช้าเกิน เอาบอลมาไม่ได้ครับ โอ้โหโอ้โหสวนโดนสวนแน่ โอเคแล้วโอ้โห เขามาว่ะ เราเบียดไว้เราโอเคเราได้บอลอยู่ไปครับสวนกลับครับผม เราสวนครับโอ้โหโล่งเลยกลางเขาโล่งแล้ว กลางเขาลงมาไม่ทัน กองหน้า โอเค โอ้ยเดี๋ยวได้เรียบร้อยครับ1-0 yes วู้ฮู้ จากใครจากปาติโน่กองหน้าของเราดูครับผมเราสวนกลับมากลางเขาโล่งเลยนะฮะแล้วแบบเราส่งให้ปุ๊บแล้วชิ่ง 1-2 ครับแล้วกดไปอีกทีโอ้โห ชิ่งกัน 1-2 แบบ ไม่น่าเชื่อครับนำ1-0แล้วครับผมจากนาที38จากปาติโน่นะ โอเคเราสบายแล้วเรานำแล้วเราขอสักลูกเถอะวะก่อนจบครึ่งแรก โอเคชิ่งมาอีกแล้วปาติโน่ โอ้โหเดี๋ยว นี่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 โอ้โหโล่งโล่งเลย โล่งโล่งเลย2-0โอ้โหรวดเร็วมากจากลูกแรกนะฮะ โอ้โหดูครับเราชิ่ง 1-2 ปึ๊บ ปึ๊บแน่มีหลอกแล้วก็เห็นช่องเรียบร้อยเลย ยิงเข้าไปเรียบร้อย2-0ในนาทีที่ 43 จากนารักก่อนนะครับผม เยี่ยม 2-0 แล้วก่อนจบครึ่งแรก 3-0 ไปได้ปะก่อนจบครึ่งแรกได้ปะ ได้ปะโอ้ไม่ได้ โอเค เฮ้ยไหนเขาโอ้โหเขาหลุดมาว่ะ เราต้องทันต้องงานเราต้องทันเรา นี่แหละเราโยนเลยโยนยาวหมดครึ่งแรกแล้วเยี่ยม หมดครึ่งแรกโดน2-0ไปต่อครึ่งหลังกัน โอเคเราสบายสบายแล้วตอนนี้ เรานำ2-0แล้วไปครับ กลางเขาโล่งอีกแล้ว กลางเขาโล่งอีกแล้วกลางเขาโอ้โล่งแบบนี้ ขอสักหน่อยโอ้โหยิงไปไหนครับพี่เห็นกลางเขาโล่งไงหักขวาแล้วยิงไปเลย โอ้โหยิงนกเลยครับพี่ โอ้โห โอเคปึ๊บ โอ้โหโอเคเราเก็บไว้ได้แถวสองปึ๊บ เก็บได้ไหมชิงอะไรครับเนี่ย ส่งอะไรครับเนี่ยโอเค ไม่มีปัญหา ปึ๊บ ให้มาปีกไม่ใช่ปีก แบ็คขวาให้มาปีกขวา ปึ๊บปึ๊บชิง 1-2โอ้โหเยี่ยมครับผมโล่งๆเลยฮะ โล่งๆเลยฮะโอ้โหเดี๋ยวส่งอะไรกันเนี่ยส่งไม่ตรงเลยอ่ะ เออเหอะ ไปฮะเปิดมา โอเคเรายังได้อยู่โอเค ได้ไหม โอ้โหไม่ได้เลยว่ะครึ่งหลังเรา น่าจะหมดเนาะใช่ไหม เราน่าจะหมดนะครับ เราขออีกสักลูกปิดเกมหน่อยดิโอ้ไม่ได้โอ้เขาสวนว่ะใช่เราหมดแล้วเนี่ย โอ้สวนเนาะ เสียบสักหน่อยโอ้โหเสียบไม่ได้ หลังโล่งๆเลยจ้าโอ้โหในตัวเซฟเยี่ยมมาก อยากคลีนชีทว่ะนัดนี้ นัดที่แล้วเราแพ้ไป1-0นะฮะ โอเคชิงครับ 1-2 ไปครับ เอาลงแล้วครับอุ้ยเอ็นช่องนิดเดียว นิดเดียวอีกแล้ว นี่ไง นี่ไงนี่ไง 3-0โอ้โหสุดยอด ดูครับปุ๊บตอนแรกโอ้โหโดนแล้วก็เราไปเก็บแถว2ได้แล้วส่งมาเราเห็นช่องเรียบร้อย จิ้มเข้าไป3-0ครับผม โอ้ท้อเลยละซี ในนาทีที่88จากบาห้านะครับ สุดยอดจริงๆ3-0แล้วปิดเกมเรียบร้อยขออีกสักลูกได้ไหมเผื่อได้ เผื่อได้นะครับเผื่อได้ ปึ๊บโอ้โหเขาโอ้โหหลุดเลยทำไมอ่ะทำไมแบ็คขวาเราหลุดแบบนั้นวะ น่า โอ้เขาตีมา3-1แหมอยากจะ clean sheet สักหน่อย 3-1 โอเคไม่เป็นไร 3-1 จบเกมครับผมเราชนะไป3-1นะครับผม โอ้โหสุดยอด 3-1 โอเคเราไปเกมสุดท้ายของ EP นี้กันเลยครับ โอเคนะครับผมเกมที่3ของคลิปนี้หรือ นี้นะครับผม เป็นรายการช้าง FA ครับหรือว่าบอลถ้วยของเรานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมา rotation กันนะครับผมในตู้เหมือนเดิมครับผม ผมขอเอาอันนี้ออก นี่ไงให้คนอื่นเขาลงบ้างใช่ไหม โอ้เดี๋ยว ปึ๊บ อันนี้โอเค ประมาณนี้แล้วกันนี่ ให้เด็กลงบ้าง ให้เด็กลงบ้างนี่ ให้เด็กเขาลงบ้างใช่ไหม โอเค ปั๊บ นี่ไง เราเอาคนอื่นลงบ้างโอเค11จริงเราตามนี้ครับผมไปเราไปเริ่มกันที่สับเลยฮะ โอเคครับผมบอลถ้วยนัดแรกของเรานะครับผมเราไป เยือนโปลิสเทโรนะครับผมเรา rotation ไม่เยอะนะ เรา rotation แต่ข้างบนนะ กลางกับหน้าใช่แต่หลังเราเหมือนเดิมนะฮะกับประตูด้วยเราเปลี่ยนในประตูให้ คนอื่นเขาเล่นบ้างนะครับผมเกมเริ่มแล้ว เราจะสู้ได้สักแค่ไหนครับผมมา กัน เรา rotation เยอะมากนะครับผม โอเคเราสกัดไว้ได้ โอเคให้หน้ามา ซ้ายปีกซ้าย ซ้ายเดี๋ยว เฮ้ยเห็นช่องโอ้โหเห็นช่องอุ้ยยังสวย ไม่โดน โอ้โหเปิดอย่างสวยเลยฮะ ไม่โดนนะครับผมไม่โดน โอเค เขาโยนมาปีกขวาเอ้ยแบ็คขวาเรามองไม่ได้ เราเก็บตกได้ไหมโอเคเราส่งให้ทัน เปิดมาครับเปิดมาให้ข้างหน้าครับข้างหน้ามองไม่ถึงเราเอ้ยเขาพลาดไหม เขาไม่พลาดเลยว่ะไปครับ โอ้โหเดี๋ยวนี่ เห็น โอ้ยโอ้โหช่อง โอ้โหช่อง 1-0 โดนอีกแล้ว โอ้โหดูครับผมเขา ส่งบอลกันแม่นยำมากดู ปึ๊บแล้วแบ็คขวาเราไม่เข้าโอ้โหโดนนิดเดียว โอ้โหช่องเป็นเบอร์เลอร์เลย อะไรครับเนี่ยโดนไป 1-0 แล้วครับในนาทีที่18จากนาริม เราต้องไปเอาขึ้นมาโอเค เราต้องไปเอาขึ้นมาโอ้โหไม่ได้ เนี่ย rotation สุดยอดไปเลย อะไร แต่ว่าผมไม่ยอมให้มันตกรอบ ในนัดแรกหรอก อยากให้เข้ารอบลึกๆหรือไม่ก็เป็นแชมป์ไปเลยยิ่งดี ครับ โอเคจิ้มไม่ได้ โอ้โหสู้ไม่ได้เลยว่ะโอเค โอ้โหเดี๋ยว โอเคจิ้มไว้ โอเคไปครับสวนได้ไหม สวนได้ไหม โอเค เราสวนได้ไหม เราสวนไม่ได้เลย อุ้ยสวนได้สวนได้ถึงไปครับปีกซ้าย ซ้ายส่งให้กองหน้าแล้วส่งมาอีกทีนึง โอ้โหรอเลยรอเปิดมา มง โอ้โหไม่ตรงกรอบ ไม่ไรเอาไหมเราต้องเอาลูกตีเสมอไม่ได้ก่อนจบครึ่งแรกแล้วกันผมอยากให้จบครึ่งแรกในเสมอ ให้เสมอ โอเค เสมอนะฮะไป อึ๊บ โอ้โหเขาเล่นชิงว่ะเขาเล่นชิงอุ้ยลุด อึ๊บนี่ไง เราเข้า3โอ้โหเราเข้าเยอะมากโอเค อึ๊บ อึ๊บโอเคได้ไปแล้วครับสวนครับผมโอ้โห ขวาลง ขวาลงนิดเดียว ขวาโล่งเลยเมื่อกี้ โอเค โอ้โหส่งให้ใครครับเนี่ยพี่ชาย เวลาเหลือไม่มากแล้วนะครับโอเคเปิดมา มงได้ มงได้โอเคสกัดไว้ได้ไปครับ ส่วน ได้ไหมเราได้ไหม เฮ้ยได้ ได้ส่วนไหม โอ้โห โอเค ไปครับ ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเราจะแพ้ใช่ไหมเนี่ยจะตกรอบเลยเหรอ โอ้โหขอยิงมาเกือบเข้าเลยเกือบตรงกรอบ โอเคเวลาเลยอีกโอ้โหจะหมดแล้วท่านผู้ชม เราจะตกรอบ FA ครับได้ไหม ไม่ได้ไม่อยากตกรอบโอ้โหส่งบอลไม่ตรงอีก ทดเวลา4 นาทีครับหมดไปแล้ว1 นาทีเร็วมากเลยเกมอะไรก็ไม่รู้ โอเคสวยโอเคได้ไหม เฮ้ยเห็นช่อง เขาดักไว้ได้อีก โอ้ เรียบร้อยเลย โอ้โห เราตกรอบว่ะโอ้โหไม่มีลุ้นแล้วตอนนี้เหลือบอลลีกแล้ว โอ้โห ก็โอเคนะครับผมสำหรับ3เกมในวันนี้โอ้โหเราตกรอบบอลถ้วยไปอย่างน่าเสียดายมากๆเลยครับแต่ว่าในลีกเรายังโอเคอยู่นะตอนนี้เราแข่งไปทั้งหมด 6 นัดเราชนะ 4 แพ้ 1 เสมอ 1 เราเสียไป 3 ลูกนะฮะผมก็ โอ้โหผมเสียดายที่ตกรอบบอลถ้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมใครอยากติดตามหรือว่าอยากจะติดซีรีส์นี้ไปเยอะๆนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมลาก่อนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ